เพื่อให้เด็กทั้งหมดของเราสามารถเติบโตเป็นกำลังหลักของชาติ ดำรงชาติไว้ให้ได้ ถ้าเราไม่ทำอย่างเข้มข้นภายใน สามถึงห้า ปีนี้ มันจะออกดอกภายในประมาณ ห้าถึงปีข้างหน้า ผมคาดว่าประมาณ สิ้น ยุทธศาสตร์ชาติ อาจจะต้องไม่มีกำแพงของความเป็นสพท วันนี้สถานการณ์การรบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ทั้งหมดในประเทศไทย พื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้ว่าการเขต ท่าน ถ้าเราปรับแนวไม่ทัน อาจจะเกิดสิ่งที่มันเบ้ออกไปที่เราคาดไม่ถึง ภารกิจของท่านวันนี้ ทำเรื่องนี้ให้เต็มกำลังเรื่องที่ผมต้องต้องรบกวนทุกท่านก็คือ ต้องทำเรื่องนี้เต็มกำลังนะครับสอง ต้องทำให้เด็กเข้าใจ สามเรื่องที่ผมฝากนะ เด็กต้องรู้จักท้องถิ่นตัวเองลึก รักประเทศไทย และต้องสามารถอยู่ได้ในโลก ถ้าเราไม่ทำไม่ปรับเมื่อกี้ท่าน พี่ พี่พี่ติ่งเนาะได้เกริ่นไปแล้วคร่าวๆว่ากระบวนการคิดของเด็กวงจรเนี่ยถ้ากระทบ ถูกหลักถูกที่ต้องทลายกำแพงกลุ่มในเขตออกให้หมด ระบบทั้งระบบต้องเอื้อ กลุ่มคลังก็ต้องช่วย ทำให้งานทั้งหมดมันไหลลื่น กลุ่มไม่มากนะ จริงๆก็เกือบมากนะ เพราะว่า อนุบาลก็สายเสร็จแล้ว วันนี้เป็นเรื่องของ ของประเทศไทย ของผู้ใหญ่ทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นเต็มกำลัง